สนับสนุนโดย Artofgolf Design Your Game
Menstory นะครับสนับสนุนโดย Art of Golf ครับผมและวันนี้นะฮะ Product ที่จะมานำมารีวิวนะครับผมวันนี้เนี่ยเป็น Product ที่ ไม้กอล์ฟทุกรุ่นทุกยี่ห้อต้องมีครับผมก็คือ Grip ครับผมท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะน่าจะมีข้อสงสัยว่าเฮ้ยปกติเนี่ย grip เนี่ยต้องเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนเมื่อไหร่และเปลี่ยนบ่อยขนาดไหนนะครับหลักการง่ายๆเลยถ้าเกิดตอบคำถามแรก grip ควรเปลี่ยนยังไงก็คือ1เลยเนี่ยก็คือ1ปีควรจะเปลี่ยน1ครั้งนะครับผมอันนี้คือที่เมืองนอกที่ฝรั่งเขาบอกไว้เนี่ยคือ1ปีเปลี่ยน1ครั้งหรือ2นะฮะก็คือขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยเล่นกอล์ฟบ่อยขนาดไหนหรือซ้อมบ่อยขนาดไหนนะฮะอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเลยถ้าเป็นทัวร์โปรนะครับผมหรือคนที่ซ้อมเยอะๆเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยน grip เร็วขึ้นนะครับผมก็ง่ายๆฮะเขาบอกว่า grip 1ชุดเนี่ยใช้ได้ประมาณ60รอบนะครับผมท่านลองหาดูแล้วกันว่ายังไง60รอบเนี่ยถ้าเกิดคุณตีเยอะนะครับคุณก็อาจจะต้องเปลี่ยนเร็วแต่เอาง่ายๆครับ1ปีครับควรจะเปลี่ยนกริป1ครั้งแล้ววันนี้ครับผมกริปที่เรานำเสนอนะครับเป็นกริปที่ Artofgolf นะครับนำเข้ามาทำตลาดเนี่ยเป็นเวลานานพอสมควรแล้วเป็นกริปที่ all made in Japan นะครับปกติเนี่ยกริปจากญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหอาจจะมีหลายยี่ห้อนะครับแต่กริปที่ทำที่ญี่ปุ่นทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เนี่ยเหลือไม่กี่ยี่ห้อแล้วและยี่ห้อที่เรานำเข้ามาจัดจำหน่ายนะฮะเป็นเวลานานแล้วเนี่ยก็คือยี่ห้อนี้ครับ Number One Grip ครับ Number One Grip เนี่ยก็คือเป็นกริปสัญชาติญี่ปุ่นนะครับแท้ๆเลยนะฮะก็คือทำที่ญี่ปุ่นเลยคุณสมบัติเด่นของ Number One Grip นะฮะอย่างแรกครับผมที่ทุกคนพูดถึงของยี่ห้อนี้คือนุ่มฮะ ความนุ่มคือ Number One Grip เนี่ยเมื่อท่านใช้นะฮะหรือเมื่อท่านได้สัมผัสเนี่ยสิ่งแรกที่ทุกคนบอกเนี่ยก็คือโอ้โหนะครับทำไมนุ่มขนาดนี้ทำไม feeling ดีขนาดนี้นะครับ grip ยี่ห้อนี้เนี่ยครับเด่นเลยก็คือเรื่องของ feeling นะฮะสองนะฮะจุดเด่นที่สำคัญที่สุดของ Number One Grip อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าครับสีสันของ Number One Grip เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทุกรุ่นที่ของ Number One Grip เนี่ยสีเขาจะค่อนข้างหลากหลายนะครับแล้วก็เหมือนกับ colorful หน่อยนะครับมีทุกสีให้เลือกสรรเลยคือหลายๆท่านนะฮะที่เป็นลูกค้าของทางร้านนะฮะเวลาเข้ามานะฮะเรียกว่าเปลี่ยน ไม้หนึ่งเนี่ยสีหนึ่งเลย14ชิ้นเนี่ยนะครับผมว่าพัตเตอร์ชิ้นหนึ่งอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเพราะ Number One เนี่ยไม่ได้ทำพัตเตอร์ grip 13 ชิ้นเนี่ยใช้ 13 สีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Number One Grip นะฮะตอนนี้เนี่ย Number One Grip เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามีกี่รุ่นนะฮะตอนนี้เนี่ย Number One Grip เนี่ยมีทั้งหมด 5 รุ่นด้วยกันนะครับ5รุ่นเนี่ยก็คือ ประกอบไปด้วย1นะครับผม Ichi Pro นะครับผมตัว Ichi Pro เนี่ยก็คือเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเป็น2 layer นะครับผมก็คือเหมาะสำหรับใส่ driver นะครับผมคนที่ชอบแบบอาจจะชอบจับหนึบๆนะฮะตรงข้างหน้าไอ้ตรงที่มือซ้ายเนี่ยถ้าถนัดมือขวานะฮะมือซ้ายเนี่ยต้องการจับที่ค่อนข้างจะกระชับหน่อยเนี่ย นะฮะก็จะใช้ตัวนี้แล้วเพราะว่ามือขวาเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่นุ่มกว่าสำหรับตัว Ichi นะฮะตัวที่2เนี่ยก็คือเป็นรุ่น 50 Pro นะฮะ 50 Pro เนี่ยก็คือพัฒนามาจากตัว 50 นะฮะที่เป็นตัว เรียกว่าสร้างชื่อของเขาแล้วกัน 50 Pro เนี่ยคือเป็นรุ่นที่นะครับจะมีความแข็งขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าโปรที่มี speed สูงเนี่ยบางที Number One Grip เนี่ยอาจจะนุ่มเกินไปเนี่ยบางทีเขาจับแล้วเขาอาจจะมีอาการที่เรียกว่ายิบนิดนึงนะครับผมเวลาลงเหล็กแรงๆเนี่ยตัว 50 Pro เนี่ยปรับขึ้นมาให้ มีความที่เรียกว่าแข็งขึ้นเนี่ยประมาณ 30% นะครับแล้วก็ตัวที่ขายดีที่สุดนะครับของ Number One Grip นะฮะซึ่งเป็น signature ของเขาเลยเนี่ยก็คือตัว 50 ธรรมดานะครับผมตัว Grip 50 เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่ขายดีคือฟังก์ชันเขาบอกได้เลยครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างจะนุ่มนะครับและก็นิ่มเมื่อเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆนะครับผมที่มีขายในโลกใบนี้เลยคือ grip ยี่ห้อ Number One เนี่ยคือจะเป็น grip ที่นุ่มนะครับผมและก็มี feeling ที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Number One แล้วกัน ต่อไปนะครับเป็นรุ่นที่4นะครับผมก็คือรุ่นที่ 48 กรัม ตัว 48 กรัมเนี่ยก็คือหน้าตาเนี่ยจะเหมือนกันนะฮะแต่แตกต่างกันที่น้ำหนักนะฮะและตัว size grip เนี่ยจะเล็กลงนิดนึงนะครับเหมาะสำหรับการทำ fitting นะครับผมบางทีเนี่ยทำ fitting แล้ว swing weight ไม่ได้เนี่ยใช้ตัวนี้ครับ 48 กรัมนะครับหรือท่านไหนที่ชอบ grip ที่ ค่อนข้างจะเรียวกว่าเนี่ยใช้ตัวนี้ได้ และตัวสุดท้ายครับ 43 กรัม 43 กรัมเนี่ยก็เหมาะกับอาจจะนักกอล์ฟผู้หญิงเด็กนะครับผมหรือนักกอล์ฟ senior ที่ต้องการทำน้ำหนักนะฮะบางทีอย่างที่บอกครับ Number One Grip เนี่ยเป็น grip สำหรับการทำ custom นะครับถ้าเกิด 43 กรัมเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราทำไม้นะครับแล้ว swing weight ไม่ได้เนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้เนี่ยเพิ่ม swing weight ได้นะเพราะ grip อาจจะเบากว่าตัวอื่นที่ปกติเนี่ยมาตรฐานอยู่ที่ 50 กรัมนะครับสำหรับ Number One Grip นะครับผมยังไงเนี่ยนะฮะมีให้เลือกนะครับผมทุกระดับฝีมือเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกว่าเป็นตัว Ichi นะครับอาจจะเหมาะกับโปร amateur มือดี หรือตัว 50 Pro หรือตัว 50 ธรรมดานะฮะท่านผู้ชมท่านไหนนะฮะ ไม่เคยเปลี่ยน grip นะครับผมแนะนำเลยครับ 1 ปีนะครับผมควรจะมาเปลี่ยน grip 1 ครั้งนะครับอย่างน้อย 1 ครั้งเนี่ยคุณจะได้ไม้กอล์ฟที่เป็นไม้กอล์ฟเหมือนกับไม้กอล์ฟจากชุดเดิมของเราเนี่ยกลายเป็นไม้กอล์ฟชุดใหม่ไปเลยครับอยากจะให้คำจำกัดความนิดนึงว่าไม้กอล์ฟนะครับหรือ grip ไม้กอล์ฟเนี่ย grip เนี่ยมันเหมือนยางรถยนต์ฮะ ยางรถยนต์เนี่ยท่านใช้เนี่ยนะครับยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะมันไม่ได้บุบสลายไปเลยครับแต่มันหมดสภาพ grip ก็เช่นเดียวกันครับผมมันเป็นยางครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ไปเนี่ยมันมีอายุการใช้งานยังไงถึงเวลาอายุการใช้งานเนี่ยครับผมถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยมันก็ยังไม่ได้เสียนะมันก็ยังไม่ได้หายไปใช่ครับแต่ความนุ่มนะครับผมจับแล้วกระชับมือนะครับผมเนี่ยมันจะหายไปแล้วซึ่ง1ปีหรือไม่ควร1ปีครึ่งเนี่ยควรจะมาเปลี่ยนแล้วครับผมและท่านเนี่ยจะได้ สนุกกับเกมกอล์ฟเพิ่มมากขึ้นนะครับแค่กริปเนี่ยครับผมเป็นสิ่งที่เล็กๆนะฮะแต่เรียกได้เลยว่าต้องเปลี่ยนทุกๆ 1 ปีครับถ้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถเข้ามาเปลี่ยนได้ที่ Art of Golf นะครับผมยังไงเรา service ทุกวันนะครับผมตั้งแต่ 11 โมงนะครับผมถึงทุ่มครึ่งทุกวันนะฮะเราเปิดให้บริการทุกวันผมและทีมงาน Menstory นะครับต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ